ตอนเนี้ยครับเมื่อกี้ลาดตระเวนตามช่องทางแล้วของ ทหาร อ่ะของหน่วยเฉพาะกิจเนี่ยก็มาต้องมาลาดตระเวนอีกครับใช่ไหมครับ
ครับอันนี้เราก็ลาดตระเวนโดยใช้อุปกรณ์พิเศษ
อ๋อ
ที่ทาง ทางกองกำลังจัดมาให้ครับ ก็คือโดรนเป็นโดรนตรวจการครับ
ครับ
ของไอ้ ดี เจ ไอ ครับ
ก็คือใช้
เอาไว้ตรวจการ
ใช้ตรวจการ
ครับ
อืม ก็คือเราต้องเลือกพื้นที่ด้วยใช่ไหมครับพี่
ก็เอาพื้นที่ที่มันเป็นจุดเสี่ยงครับ อย่างเส้นทางที่เราเนี่ยก็คือเป็นเส้นทาง อาจจะมีเคยมีแรงงาน
ครับ
เอารถกระบะเข็นแรงงานมาไปหน้าแนวข้ามไปตรงจุดที่เราไปเดินเมื่อสักครู่นะครับ
อ๋อ
มันจะ คล้องจองกัน
ก็คือใช้ใช้ตัวเครื่องมือไปด้วยใช้โดรนให้เป็นประโยชน์ด้วย
อ่า ใช่
แล้ว แล้วก็ใช้โดรนในการลาดตระเวนแล้วคนนะครับก็เดิน
คนก็เดินแล้วโดยใช้โดรนเราเป็นตาครับ
อ๋อ
เผื่อมีอะไรหรือเปล่าคอย ตรวจการให้ เพราะโดรนเราเนี่ยสามารถบินได้สูงมาก แล้วก็ตรวจการระยะไกลได้ชัดเจนครับ
ครับ โหถือว่าดีเลย
เป็น สองสาม กิโลครับ ชัดเจน
ก็คือเห็นเห็นหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผมเห็นชัดเจน
อืม
อันนี้ก็จะเป็นการปฏิบัติของกำลังพลครับ
ครับ
ในชุด จะนำโดรนขึ้นแล้วก็จะทำการลาดตระเวนไปข้างหน้าครับ โดยมีโดรนบินไปด้วยแล้วคนก็ไปด้วย
อ๋อนี่ก็คือคนไปด้วยโดรนไปด้วย
ครับ
ก็คือจะมีบังคับ คนบังคับโดรนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ลอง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 ได้เลยไหมครับเนี่ยพี่
ลองลองเลยครับ ปฏิบัติได้เลยเจมส์ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ที่มีผลงานอยู่ทุกวันนี้ก็เครื่องมือตัวนี้มีส่วนครับ ที่จับทั้งแรงงานได้ทั้งของหนีภาษีได้ครับ
อ๋อตัวตัวนี้อย่างเดียว
ครับ ใช้โดรนบินฮะ
อืม
ตรวจการ และจะเป็นการใช้กำลังพลเราเดินทางเท้าด้วยครับ
ครับ
แล้วคนบินก็เขาก็จะจะยืนบินโดยที่คอยตรวจการให้กับกำลังพล จะไปไกลขนาดไหนก็จะเห็นหมดครับ
ครับ
เพราะโดรนเราจะไปได้ระยะไกลครับ
แล้วอย่าง อย่างคนคนบินเนี่ยคนที่บินโดรนเนี่ยเราต้องไปไหมครับ
ไม่ไม่ต้องไปครับ อยู่กับที่ก็ได้ครับ
อ๋ออยู่กับที่ก็ได้
ไปก็ได้อยู่ที่ก็ได้ เพราะ เจ้าที่บินโดรนเนี่ยมีการฝึกมาอยู่แล้ว
ครับ โหแต่มาดูความชัดโอ้โหชัดมาก โอ้ชัดชัดจริงๆแล้วอย่างนี้เราใช้โดรนในการบินนี้เรา สมมุติถ้าเราตรวจพบอย่างเงี้ยครับแล้วทาง เราจะมีการปฏิบัติต่อไปยังไงครับ
ก็ทางทาง คนบินเนี่ยเขาจะแจ้งเลยครับว่าตอนนี้พบ บุคคลต้องสงสัยหรือรถต้องสงสัย อันนี้เราก็จะมีทำการวางแผนครับว่าจะเอาไงเส้นทางไหนออกได้อะไรได้ครับเป็นการบล็อกนะฮะ
อืม ครับ
การวางแผนในการตรวจสอบ
แล้วก็ค่อยๆบีบเข้ามา
อ่า
อ๋อก็เหมือนแบบกำชับโอ้ถือว่าชัด ชัดมากๆเลย โอ้โฮสุดยอด ก็คือปฏิบัติเราปฏิบัติภารกิจอย่างนี้ก็ทุกทุกๆวัน
เป็นห้วงๆครับ
เป็นห้วงก็มีห้วงห้วงที่แบบทำร่วมกันกับทหารพรานและอย่างตชดครับ
ครับ ทดใน ใน ในชกเราก็มีอยู่หนึ่งโรงร้อยครับ
อ๋อมีมีอยู่
มี มีครับ อยู่เป็นตชดสี่ครับ
เป็นการปฏิบัติภารกิจร่วมกันยังไงครับพี่
ก็เหมือน เหมือนกับทหารพรานเลยครับ เราก็มีการออกตารางให้ออกการลาดตระเวนเหมือนกันเราก็ไปร่วมด้วย
อืม
ไปอยู่ด่านด้วยเหมือนกัน เหมือนลักษณะของทหารพรานครับ แต่เขาจะอยู่ในพื้นที่ของอำเภออรัญ
ก็คือ ก็คือทั้งสามอย่างเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือทั้งทหารพรานทหารเขียวแล้วก็ตชด
อา ใช่ ร่วมกันหมดครับ
โอ้โฮเพราะอย่างว่าครับเพราะพื้นที่นะพื้นที่ไม่ได้เป็นแบบภูเขาแบบเหมือนแบบจังหวัดอื่นๆ
ไม่ไม่ครับเป็น เป็นที่ราบครับคือเดิน
เป็นที่ราบ
เดินเข้ามาได้เลยครับ ตามเส้นทางภูมิประเทศครับ
โอ้โฮ ถือว่า
บางทีดึกดื่นเนี่ย ออกมารออยู่ตรงถนนดำก็มีครับ
มีด้วย
มีครับ แล้วรถมาจอดรับก็เข้าไป
โอ้โฮ
เลยต้องทำให้ ต้องใช้เครื่องมือพิเศษหน่อย เพราะในการตรวจการเนี่ยมันจะครอบคลุมดีกว่า
ครับอืมเห็นไหมครับวันนี้วันนี้เราก็ได้ทุกๆอย่างทั้งลาดตระเวนด้วยยานยนต์ลาดตระเวนเท้าแล้วลาดตระเวนโดรนแล้วช่องทางอีกแล้วไหนจะตามด่านอีกใช่ไหมครับพี่ทั้งร่วมทำงานร่วมกันทหารพรานทหารเขียวในการทำงานตามแนวชายแดนเป็นไงบ้างพี่แบบเหนื่อยแบบมีวันที่ท้อบ้างไหม
ใช่ครับด่าน อ๋อ ไม่ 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 ไม่มีครับ เพราะเป็นหน้าที่ครับ
เป็นหน้าที่นี่อะครับ
ที่ต้องปฏิบัติครับ
แล้วแบบภารกิจไหนที่พี่แบบรับมาแล้วคิดว่าหนักใจแล้วแบบมันลำบากลำบากมากที่สุดที่แบบเราเคยปฏิบัติมา
ที่ที่อยู่มาไม่
มีภารภารกิจ
ไม่มีนะครับ เพราะเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ก็ให้ความร่วมมือกันหมดครับ และ
อืม
การบูรณาการทุกฝ่ายก็ให้ความร่วมมือดีครับ
ครับ
แม้กระทั่งชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับเหตุ แม้กระทั่งเหตุการณ์การไล่จับรถราที่เข้าในหมู่บ้านก็ ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือดีครับ ในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
แล้วงานไหนอะสำหรับสำหรับพี่งานไหนที่ว่าหินที่สุดยากสุด
ยางหินนะ หินก็คืองานที่ทางเจ้าที่เราเนี่ยออกลาดตระเวนร่วมกับทหารพรานไปเจอสิ่งหนีภาษีอยู่ใน อยู่ใน ในป่า
อืม
ทีเนี้ยเป็นพวกเหล้าบุหรี่ของหนัก โห หิน หินที่หินเพราะกำลังพลเราต้องขนออกมาเพื่อทำการตรวจสอบจากหน้าแนวขนมาข้างนอกครับ
<laughs> อ๋อ
เลยทำให้หิน
หินเลย
เหนื่อย
เพราะคนไม่อยู่แล้วคน
ขนไม่อยู่แล้ว
พวกที่ขนมาแบบ
อ่า ใช่ เราอะก็ใช้กำลังพลเราทหารพรานช่วยกันเข็นออกมา เป็น
อืม
ร้อยๆกล่องครับ
โอ้โห
อันนั้นน่า น่าจะหนักสุดครับ
แต่ระยะคลองหาดอย่างก็อย่างที่พี่บอกไปใช่ไหมครับสามสิบหกกิโลเมตร
ครับ
แล้วทางทางนู้นนะครับใครจะรับของกรมทหารพรานสิบสอง
สิบสอง ครับ
แล้วก็ของ
ของชกสิบสองครับ
อ๋อของชกสิบสองก็คือฝั่งนู้น
รับต่อจากตำบลทับพริกไปก็จะเป็นของชกสิบสอง
ครับ
ของอำเภออรัญ
อืม ก็ถือว่ายาวแล้วก็ ช่องทางสามารถเจาะได้ทุกช่องทางเลย
ช่องทางในพื้นที่ของกองกำลังเราในช่องทางเป็นลักษณะแบบนี้
ครับ
คล้ายๆกันครับ
สำหรับวันนี้นะเราก็ได้เห็นแล้วตั้งแต่ภารกิจตั้งแต่เช้าจนถึงเนี่ยณปัจจุบัน ทุ่มจะทุ่มหนึ่งแล้วว่า ทหารตามแนวชายแดนเนี่ยปฏิบัติภารกิจอะไรมั่ง ขอบคุณมากครับพี่สำหรับวันนี้ครับโอ้โหพาตะลุยแหลกลานเลยไปวัยรุ่น หิว
This is how it's gonna be. This is what you think of me. It's going down like I told you.
ไม่มึง ทำเนี่ย ไม่เข้าแก๊ปสูตรเลยมึง เนี่ย
This is how it's gonna be.
จะอะไรพอแล้ว พอแล้วต่อคน
I'll be the last man standing here. I'm not going anywhere.
มึงแบก
It's going down like I told you.
ไปเช็ดโต๊ะ
I'll be the last man standing here.
ไอ้ไอ้พวกนั้นกูฝึกแต่ป้องกันตัวว่า
I'm gonna rock you.
ได้ไหม
I'm gonna rock you.
สบายจะตาย ถามพี่มึงดิอยู่กับกูสบายจะ
I'm gonna rock you.
ตาย
I'll have you begging for mercy, begging for mercy.
ใช่ไหมมึงอ่ะฮะไม่ตอบ
Oh, I'm dangerous.
ภาษาอังกฤษ